Kita pergi pula tiga minit bersama dengan อัยการแผ่นดิน hari ini siri ke episod yang ke enam puluh empat.
Berkaitan dengan cara hak kuat kuasakan kes,
Hmm.
ya katanya apabila orang hak penghutang saat ni
Hmm.
tak bayar hutang mengikut apa yang telah ditentukan.
Ha ni.
Lagu mana?
ลูกหนี้ที่รัก
Lu ni sayang, ketika dia minta kita ni kan supaya nak sujud misalnya dah.
<laughs> Tak bayar hutang. <laughs> Manis, manis seperti saya madu dah.
Bawi sudah dah tu, kita kena sujud lah.
Buat tak saya tu kita bukan sujud dah.
<laughs>
Paik pun lebih batas wali dah.
Itu lutut dia.
Tak kena.
Ah, tu dia ginilah, hak ni dia beritahu lagu mana tu, macam mana tu, kita kena ikuti bersama adik akak dipersilakan.
<laughs> Hmm.
เรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบังคับคดีค่ะ ในส่วนการบังคับคดีเนี่ยก็พอศาลมีคำพิพากษาแล้ว ก็จะเกิดเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษากับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ศาลท่านก็อาจจะกำหนดให้ว่าให้ชำระหนี้ภายใน สามสิบ วัน หรือให้ชำระหนี้ภายใน สาม เดือน แต่ถ้าพอครบกำหนดตามคำบังคับแล้ว ลูกหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยเขาไม่ชำระหนี้หรือไม่ปฏิบัติตาม เจ้าหนี้ถึงจะไปดำเนินการบังคับคดีค่ะ โดยที่ว่าเจ้าหนี้จะบังคับคดีได้ภายใน สิบ ปีกับลูกหนี้นะคะ โดยที่ สิบ ปีเนี่ยนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษา ในการบังคับคดีของเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยเจ้าหนี้จะต้องไปดำเนินการขอออกหมายบังคับคดีที่ศาลที่มีคำพิพากษานั้นค่ะ เมื่อศาลเนี่ยออกหมายบังคับคดีแล้วเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาจะต้องไปแจ้งกับเจ้าพนักงานบังคับคดี ว่าศาลมีการออกหมายบังคับคดีแล้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีการไปหาสืบทรัพย์ของตัวลูกหนี้ค่ะ แล้วเราถึงแจ้งกับทางเจ้าพนักงานบังคับคดีว่าลูกหนี้มีทรัพย์สินใดๆบ้าง ให้ทางเจ้าพนักงานบังคับคดีอะค่ะ ไปยึดหรือไปอายัดสิทธิเรียกสิทธิเรียกร้องนั้น อย่างในกรณีที่ว่าถ้าเราประสงค์ที่จะให้อายัดสิทธิเรียกร้องในบัญชีธนาคารของลูกหนี้ เราจะต้องทราบเลขที่บัญชี ชื่อบัญชีธนาคาร ชื่อธนาคารนะคะของตัวลูกหนี้ด้วยถึงจะอายัดสิทธิเรียกร้องบัญชีธนาคารนั้นได้ ถ้าในส่วนของคนที่ถูกหลอกให้โอนเงินหรือว่าเป็นการกู้ยืมโดยการโอนเงินในส่วนนี้ค่ะ เราก็จะทราบบัญชีของปลายทางที่เราโอนอยู่แล้ว ก็คือเป็นคู่กรณีของเรา เราก็สามารถที่จะเอาเลขที่บัญชีชื่อบัญชีตัวนั้นน่ะแจ้งให้กับเจ้าพนักงานบังคับคดีให้อายัดบัญชีนั้นได้ค่ะศาลนะคะ ท่านก็จะมีให้ความช่วยเหลือกับชาวบ้านที่ยากจนอยู่แล้ว อย่างมีหลายๆอย่างที่สามารถที่จะขอทนายความขอแรงจากศาลได้ในหลายๆกรณี หรือว่าในส่วนของการบังคับคดีอะค่ะ เราอะสามารถที่จะ สืบทรัพย์ต่างๆ หรือว่าระยะเวลาการบังคับคดีตั้ง สิบ ปีค่ะ ในตลอดระยะเวลา สิบ ปีเนี่ยเรายังสามารถที่จะดำเนินการบังคับคดีกับลูกหนี้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่ต้องห่วงค่ะว่าทางชาวบ้านเนี่ยจะไม่ได้รับความช่วยเหลือหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ